สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการอัปเกรดนะครับ Windows 11 นะครับไปเป็น Windows 11 เวอร์ชันใหม่ที่ปล่อยออกมานะครับ Windows 11 22 H2 นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับเครื่องที่เป็นเครื่องที่เครื่องเก่านะครับ นะเครื่องเก่าลงไม่ผ่านนะครับ ซึ่งเวอร์ชัน 22 H2 นะครับยังต้องการนะครับ System Requirement นี่คือความต้องการของระบบยังคงเป็นเช่นเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เครื่องเก่าลงไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้อง มีการซิกแซกนิดหน่อยนะครับ มาดูวิธีนะครับ ผมมีอยู่ 2 วิธีที่จะมาแนะนำนะครับ ส่วนวิธีที่ 3 ที่ 4 ที่ 5เนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ วิธีนั้นก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้แต่ก็อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แต่วิธีที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้คือ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรกับไฟล์ Windows เลยนะครับ จะได้ Windows ที่สมบูรณ์ลงแล้วจะสมบูรณ์ขึ้นนะครับนะ อันดับแรกเลยนะครับ วิธีที่1นะครับ ใครที่ทำวิธีที่ 1 แล้วมันไม่ผ่านนะก็ไปเลื่อนคลิปไปนะครับ ไปเป็นวิธีที่ 2 นะครับ วิธีที่1นะครับ ใช้โปรแกรมนี้นะครับ Rufus นะครับ Rufus หรือ Rufus นี่แหละนะครับ ในเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวจะแนบลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันนะครับ ปัจจุบันนี้ถึงเวอร์ชัน 3.20 นะครับ รุ่นที่ใช้ได้ก็คือรุ่น 3.18 นะครับ ที่ทดสอบนะครับ 3.18 นี้ใช้ได้นะ 3.19 กับ 3.20 นี่ฟังก์ชันหายไปนะครับ มันไม่ครบนะ เพราะฉะนั้นให้ติ๊กไปที่ตรงนี้ครับ Other Version นะครับ GitHub นี่ครับ ตรงนี้นะ กดเข้าไปนะครับ โค้ดออกไป ก็จะมีรุ่นให้เลือกตั้งแต่รุ่นเก่าๆนะครับนะ เลือกเป็นรุ่น 3.18 นะครับนะอันไหนก็ได้นะครับ ตาม CPU ของเรานะครับ 64 บิต ARM อะไรก็ว่าไปเนาะ 3.18 นะครับ คลิกเลยก็จะได้ไฟล์นี้มานะครับ มันจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ จะได้ไฟล์แบบนี้มานะครับ 3.18 นะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆเอง เราก็ต้องไปเตรียมไฟล์ Windows นะครับ Windows 22H2 นั่นแหละ ไฟล์ Windows นะครับ 22H2 ซึ่งก็ได้จากเว็บนี้นั่นเองนะครับ ต้องไปทำการ เอาไฟล์นี้มานะครับ โดยการใช้เมนูข้างล่างนี้นะครับ นี่นะ เลือกตัวนี้นะครับก็กดปุ่มนี้นะครับ จากนั้นก็ เลือกภาษาครับ ภาษาก็ English English United States นะครับ จากนั้นก็ Confirm อันนี้เป็นวิธีพื้นฐานนะครับ จากนั้นก็จะเลือก 64 บิตนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ กดปุ๊บเราจะได้ไฟล์นี้มานะ เพื่อประหยัดเวลาผมจะไม่ทำให้ดู นี่เราจะได้ไฟล์นี้มา .iso ตัวนี้นะครับ เราได้ไฟล์ Windows มานะครับ โปรแกรม Rufus 3.18 ก็ได้มาแล้วนะครับ ตามวิธีที่ผมแนะนำข้างต้นนะ โอเค ตัวนี้นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมก็คือแฟลชไดรฟ์นะครับ แฟลชไดรฟ์ประมาณ8 กิกขึ้นไปนะครับ คุณต้องเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่การลงแบบ Clean Install นะครับ เป็นการอัปเกรดนะครับ อัปเกรด Windows โดยที่ข้อมูลไม่หายนะครับ แต่ว่าใช้แฟลชไดรฟ์เป็นตัวช่วยนะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ Windows ก็พร้อมนะครับ Rufus 3.18 ก็มา แล้วก็ทำการเปิดโปรแกรม Rufus ขึ้นมานะครับ คลิกขวา Run as Admin เลยนะครับ นี่ ตรงนี้ครับตรงนี้นี่ก็เลือกไดรฟ์ของเรานะครับ ตัวนี้ของผมเป็น 128 จิกนะครับนี่ผมใช้ Memory Card เลยนะครับ มันจะได้ขนาดใหญ่นี่ตัวนี้คือเลือกไดรฟ์ของเราถ้าเป็นแฟลชไดรฟ์ก็จะเป็น8จิก9จิก10จิกอะไรของเรานั่นแหละครับ จากนั้น ISO image นะครับที่ผมบอกว่าให้ไปเตรียมมานะครับในเว็บนี้นี่ที่ผมบอกว่าให้เตรียมมาในเว็บนี้นะครับ ก็คือเราจะได้เลือกตอนนี้นะครับ ให้เลือกที่ select นะครับ select ตรงนี้นะครับ ก็ไปโฟลเดอร์นี้ครับ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ จากนั้นก็เลือกนี่ครับนี่ไฟล์นี้นะครับ ผมเตรียมไว้แล้วครับ ผมโหลดเตรียมไว้แล้วนะครับ เพื่อประหยัดเวลา จากนั้น Open ครับ จากนั้นนะครับผมให้เราเลือกตรงนี้ครับ ตรงนี้นี่ Image Option นี่ มันจะมีเลือกครับ ถ้าเลือก Standard นี่หมายความว่าเครื่องของคุณมี TPM 2.0 มี Secure Boot ก็คือผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำนั่นเองนะครับ ก็คือเหมือนกับการลงปกตินะครับ ผ่านเกณฑ์นะ แต่เครื่องไหนที่มันไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ เราลงไม่ผ่านนะครับ ให้เลือกหัวข้อนี้ no TPM นี่ครับ ตัวนี้ครับนะ ซึ่งตัวเลือกตัวนี้นี่จะมีเฉพาะ Rufus 3.18 นะครับ ส่วน 3.19 กับ 20 นี่ผมหาไม่เจอนะครับ อาจจะมีหรือเปล่านะครับ แต่ผมหาไม่เจอนะ ผมเจอใน 3.18 ใช้ง่ายนะ ก็เลยแนะนำตัวนี้นะครับ เลือกตัวนี้ no PM นะครับ no TPM จากนั้นตรงนี้ก็เลือกเป็น MBR นะครับ ปกติก็อยู่ที่ GPT ก็เลือกเป็น MBR นะครับนี่ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการกดที่ปุ่ม Start นะครับ เมื่อทำการกดปุ่ม Start เสร็จ โปรแกรมนี้ก็จะทำการเขียนไฟล์ Windows นะครับ Windows ที่เราเลือกไว้ตรงนี้นี่นะครับ ลงไปยัง USB ของเรานะครับ ซึ่งไฟล์ Windows นั้นนะครับ อยู่ในแฟลชไดรฟ์นี้สามารถเอาไปใช้กับเครื่องไหนก็ได้นะครับ ก็คือเราจะทำการเอาไปอัปเกรดนะครับ Windows 10 เครื่องอื่นๆนะครับ จาก Windows 10 ก็ได้นะครับ จาก Windows 11 21H2 นะครับ ไปเป็น Windows 22H2 ก็ได้นะครับ
จากนั้นนะครับเครื่องนี้นะครับผมจะลองในเครื่องนี้ให้ดูซึ่งเครื่องนี้เนี่ยมันไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ มันลงไม่ได้ด้วยวิธีการปกตินะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูนี่นะครับแฟลชไดรฟ์นะที่ผมทำนะครับ ที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ ก็เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะทำการอัปเกรดนะครับ จากนั้นตัวนี้นะ Windows 10 นะครับ ตัวนี้คือ Windows 10 นะครับ ให้ไปที่ This PC นะครับเห็นไหมมันถ่ายกลางคืนนะครับ ต้องขออภัยกล้องก็กากนะครับ คนก็กากนะครับ อันนี้นี่นี่นี่ครับ นี่คือแฟลชไดรฟ์ของเราให้เราเปิดเข้าไปข้างในนะครับปึ๊กเข้าไปนะครับ ก็จะเห็น Setup ตัวนี้นะครับ คลิกขวาให้ทำการคลิกขวาที่ไฟล์นี้นะครับผม ไฟล์ Setup นะครับ คลิกขวามองเห็นหรือเปล่านะครับ เครื่องมันมืดนิดนึง Run as admin นะครับ กด yes หนึ่งครั้งนะครับ มือก็สั่นนะครับ นี่ครับ Windows ก็จะทำการเตรียมการนะครับ เดี๋ยวย่อลงไปนะ ย่อลงไปตัวนี้นะครับ ถึงตรงนี้นี่นะครับ เป็นการเลือกว่าคุณจะทำการให้โหลดนะครับ ให้โปรแกรม Windows นี่ไปอัปเดตเลยไหมตอนนี้นี่หมายความว่าติดตั้งแล้วก็ไปดึงข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตที่มีตัวใหม่ๆนะครับ เพิ่มเติมเข้ามาคือเอามาอัปเกรด อัปเกรดยังไม่พออัปเดตให้มันสมบูรณ์เพิ่มไปอีกนะครับ แต่ที่นี่มันเสียเวลา เพราะว่ามันอัปเดตผ่าน Windows Update ได้ทีหลังอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้กดที่คำว่า Change How Setup นะครับ ตรงนี้ครับ กดเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับ ผมแนะนำให้กด not right now ก็คือมันจะทำทีหลังได้นะครับ คือไม่ต้องทำตัวนี้นะครับ ถ้าใครติ๊กข้างบนก็ไม่ผิดนะ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะเสียเวลานานนะครับ ลง Windows มันจะนานนะ แต่ผมทำให้ประหยัดเวลานะครับ Not right now นะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ลืมมองกล้องนะครับ เมื่อกี้ กด next ไปนะครับ นี่ครับ checking your PC นะครับ ถ้าของใครนี่เครื่องไม่ผ่านเกณฑ์ไม่ทำตามขั้นตอนที่ผมแนะนำข้างต้นนี่ มันจะไม่ผ่านหน้านี้ไปเลยนะครับตัวนี้คือผ่านแล้วนะครับ ผ่านแล้วนะ accept นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมไม่ได้ทำอะไรกับไฟล์ Windows เลยนะครับ แค่ทำการเขียนลง USB เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น Windows มันจะสมบูรณ์กว่าเดิมนะครับมาตรงนี้ครับ มาตรงนี้นี่ตรงนี้นะสำคัญนะ กรณีเป็นการอัปเกรดนะครับ ให้คุณติ๊กตรงว่า change what to keep นะครับ เห็นไหม what to keep ก็คือเราติ๊กดูว่าเราจะเก็บอะไรไว้บ้างนะครับ กดเข้าไปจากนั้นก็ให้เลือกครับ keep personal file and app นะครับ ตัวนี้คือเก็บทั้งข้อมูลแล้วก็เก็บทั้งโปรแกรมไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ keep personal file only ครับ เก็บแค่ข้อมูลส่วนบุคคลโปรแกรมหายนะครับ nothing คือไม่เก็บอะไรสักอย่างนะครับ หมายถึงการลงแบบล้างเครื่องเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับคุณนะครับว่าต้องการแบบไหนนะครับ เก็บแอปและโปรแกรมทุกอย่างไว้ไหมนะครับ จากนั้นกดที่ปุ่ม next นะครับ กดที่ปุ่ม next นะครับ ส่วนการ keep เมื่อกี้นี่แล้วแต่คุณจะเลือกนะครับ ตามที่ผมอธิบายไปนะครับ เห็นไหม ก็ให้ยืนยันอีกครั้งว่าคุณแน่ใจใช่ไหมครับ ติดตั้ง Windows 11 ตัวนี้นะครับ แล้วก็เก็บ Personal File and App นะครับ จากนั้นกดปุ่มนี้ครับ โอ้ย ลืมดูกล้องนะครับ ลืม ผมมัวแต่พูด ผมลืม ไม่รู้ท่านเห็นอะไรหรือเปล่านะครับ ได้เห็นหน้าจอไหมนี่ ผมขออภัยจริงๆนะครับ กด install นะครับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้ง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลย ให้มันเสร็จสิ้นนะครับ นี่นะครับ Windows ก็จะทำการติดตั้งนะครับ